กลายเป็นนักธุรกิจหญิงแถวหน้าที่ประสบความสำเร็จอีกคนหนึ่งของวงการบันเทิง เมื่อเอ่ยชื่อตุ๊ยตุ่ยพุทธชาติ ด้วยการนำผลิตภัณฑ์ในเครือ Swisslab คว้ายอดขายและรางวัลระดับโลกมากมาย และสร้างความฮือฮาเมื่อคว้าตัวนางเอกสาวตัวแม่ ป๊อกปิยธิดามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับผลิตภัณฑ์ใหม่ เซรั่มยกกระชับลดเลือนริ้วรอย Swisslab Nature Bota Serum และล่าสุดสร้างปรากฏการณ์อีกครั้งเรียกว่า สอง เดือนเปิดตัวพรีเซนเตอร์ สอง คน ด้วยการคว้าตัวนางเอกสาวแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ มานั่งแท่นเป็นพรีเซนเตอร์ Swiss Lab Body Bright Booster SPF ห้าสิบ บวก พี เอ บวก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  ครีมบำรุงผิวผสมสารกันแดด ที่ทั้งบำรุงและช่วยปกป้องในขั้นตอนเดียว เนื้อครีมช่วย tone up ผิวให้กระจ่างใสทันที สี่ step ผิวดูเนียนนุ่มมีออร่าหลังทาทันทีครับ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มานะคะ แล้วก็ขอบคุณแม่แอฟด้วยเหมือนกันที่แบบว่าเหน็ดเหนื่อยกับผลิตภัณฑ์ Swiss Lab เอ่อ Body นะคะ Bright Booster ซึ่งก็เรียกกันสั้นว่าหลอดแดงแม่แอฟนะคะ ก็คือแม่ก็เหนื่อยมาร่วมกับอาคือช่วยกันคิดเปลี่ยนเนื้อเยอะมากอามีทั้งตามใจแม่แอฟแล้วก็ขัดใจแม่แอฟแม่แอฟก็
กว่าเราจะได้สูตรนี้มา
ใช่
อันนี้เหมือนเหมือนเลี้ยงลูกเลยอะ
ประคบประหงม
ประคบประหงมค่ะ คือจะบอกว่าเมื่อกี้อาที่บอกว่าโอ้กลัวจะเหนื่อยคิดสูตรนี้มา แต่มันเป็นความเหนื่อยที่มีความสุข
สนุก
เราอยากได้แบบสูตรที่ดีที่สุดค่ะ อันนี้น่าน่าจะเป็นผลิตภัณฑ์เดียวตอนนี้ที่แอฟมีส่วนแบบว่าเปิดโอกาสให้แอฟได้มีส่วนร่วมตั้งแต่พัฒนาสูตร
แล้วก็อะไรที่แม่แอฟแบบไม่เชื่ออาแม่แอฟก็เอาไป test ที่กอง แล้วก็พบว่าคนส่วนใหญ่ต้องการเนื้อที่ matte สักหน่อย แต่สารสกัดต้องรีบซึมเข้าไปแล้วก็บำรุงผิว คือไม่ไม่ต้องมาแบบเยิ้มอยู่ข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็สามารถปกป้องผิวจากแสงแดดและก็แสงไฟ
ใช่ แล้วพอแม่ได้แบบนั้นเราก็เคาะที่สูตรนี้ ส่วนกลิ่นเนี่ยคนก็จะได้กลิ่นที่แม่แอฟเคาะนะคะ กลิ่นเป็นไงบ้างคะ
หอมฟุ้งมาก
หอมสด
มาพอดีเลย
ค่ะ
ลองทานหน่อย จริงๆพี่แอฟที่พี่แอฟบอกต้องเลือกเยอะตรงไหนมันคือส่วนสำคัญที่เรารู้สึกว่ามันจะต้อง
เลือกเยอะ
ที่พี่แอฟต้อง
คือแอฟอยากให้ตอบโจทย์อย่างแรกเลยเรื่องของความชุ่มชื้น การปกป้องแสงแดด แล้วก็กลิ่นที่สดชื่นที่ใช้ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง คือมันต้องเป็นความหอมสดชื่นที่เราสามารถจะเติมได้ทั้งวัน ไม่ไม่ได้แบบไม่ใช่หอมฉุนอย่างนั้น มันอาจจะไม่ได้สามารถถูกใจได้ทุกคน แต่อันนี้มันคือความหอมสดชื่นเหมือนเราแบบอาบน้ำวันละแปดชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นความสดชื่นที่ใคร ๆก็อยากได้ และ อ่าก็ให้เพิ่มเติมอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือช่วย tone up ผิวขึ้นมาอีกสี่ step เลยค่ะ ซึ่งต้องเป็น tone up ที่สามารถใช้ได้ทุกเฉดสีผิว ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีรอยไม่มีเทาไม่มีวอก อันนี้คือแอฟรับประกันเลยเพราะว่าพิสูจน์มาแล้วไม่ได้เฉพาะจากตัวเองอย่างเดียว แต่ว่าให้เพื่อนๆใช้แล้วก็โดยเฉพาะให้เพื่อนๆที่กองถ่ายพอพอเป็นเพื่อนที่กองถ่ายก็จะมีทั้งผู้หญิงผู้ชาย แล้วก็มีหลายเฉดสีผิวอะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นแอฟก็มั่นใจแล้วว่าได้ทุกเฉดสีผิวจริงๆ
นักแสดงหญิงนักแสดงชาย พี่ๆผู้ช่วยกล้อง พี่ๆตากล้อง
ใช
ได้ลองกันแล้วค่ะ
่
แม้ว่าเขาตากแดดกันมาผิวกร้านกร้าน ผิวเข้มๆ มีขน ไม่ไม่ติดขนนะคะ แล้วก็ไม่ไม่ลอยค่ะ
สว่างวาบเลย
แต่ถ้า tone up มากไปกว่านี้จะลอยได้ ก็ต้องนั่งคุมก็ช่วยกันคิดค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของอาตุ๋ยเนาะค่ะรู้สึกไงบ้างคะที่แบบว่าได้รับการยอมรับเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาบอกเลยว่าแบบก่อนคืออาไม่รู้ว่าอาคือแบบว่ามันต้องอาศัยความกล้าหาญมากๆกับการทำ Swiss Lab อะค่ะ ก็ได้แรง support จากพี่ๆน้องๆในวงการ ช่วยเอาไปใช้นะคะ แล้วก็เอาไปป้ายยาไปบอกต่อให้อา คุณผู้ชมที่ลูกค้าที่ซื้อไป ก็เห็นมันราคาประหยัดอะค่ะ แล้วใช้ดีกลับมาซื้อเยอะ เวลาใครถามว่าไปทำอะไรมาดูดีขึ้น ใช้ครีมอาตุยนี่ไม่ไหวเธอไปทำหน้าอะไรมาเปล่า เถียงหัวชนฝาแล้วก็ซื้อไปป้ายยาต่อให้คุณอา แล้วก็น้องๆ พี่ๆ สื่อทุกท่านก็ support มากๆนะคะ แล้วก็อย่างน้องๆ อย่างแม่แม่คอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลาในทุกอย่างที่งานยาก แล้วก็งานเนี้ยค่ะ Swiss Lab หลอดแดงแม่แอฟอ่ะ มันก็จะเป็นงานยากอีก พวกเราปล่อยผิวของพวกเราอะค่ะ ให้ต่อสู้กับแดด มลภาวะ รอยทอดปลา น้ำเหลืองไม่ดี อ้วนแล้วผอมแล้วแตกอะไรอย่างเงี้ย
เออหลากหลายปัญหา
เออแล้วเราก็ทิ้งขว้างมันน่ะ เพราะว่าเรากลัวเหนอะแล้วเราก็ออกไปสู้แดดโดยที่แบบเราไม่มีอะไรปกป้องเจ้าผิวของเราเลย ซึ่งเจ้าผิวเขาแบบรับใช้เราดูแลเรามา แล้วก็เป็นรูปลักษณ์ของเราอะค่ะ วันนี้แม่แอฟก็จะมาช่วยอาบอกทุกคนว่าแอฟอะปกป้องผิวของตัวเอง ดูแลผิวของตัวเอง แล้วมันได้ผล คือผิวเขาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วที่อานั่งส่องเขาอยู่อะทุกวันนี้มันก็ยังแบบ moist มันก็ยังฉ่ำมันก็ยังดูดีได้ แล้วก็เราอยากเป็นอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องมาเกิดมาเหมือนแม่แอฟหรอก เราแค่ลองใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็อย่างสม่ำเสมอด้วยความ
อืม
respect ตัวเองเคารพตัวเอง รักตัวเองค่ะ แล้วมันก็จะค่อยๆตอบสนองต่อความรักของเรา คือมันจะชุ่ม moist แล้วก็ดูลูกคุณขึ้นมาว่าไหมใช่ไหมคะ
ลูกคุณค่ะ สว่างวาบเลยค่ะแม่
สว่างแพงค่ะดูแพง
ดูแพงดูลูกทุนขึ้นมา
เออ
ซึ่งเราก็ไม่ต้องเกิดบนกองเงินกองทองหรอกเราก็อยู่ที่ที่ที่พวกเราอยู่นั่นแหละ
เออ
แต่ว่าเอ็นดูผิวของตัวเราเองให้เขาตะมุตะมิน่าทะนุถนอมค่ะ
ค่ะให้ให้แอปฝากเลยค่ะในฐานะพรีเซนเตอร์เนาะค่ะ
ฝากไว้ด้วยละค่ะแอฟว่าตอนนี้มันเป็นช่วงจังหวะที่แบบเหมาะที่สุดเลยอาเปิดตัวช่วงเนี้ยคือนี่กำลังจะเข้าเทศกาลสงกรานต์แล้วแถมอากาศก็ร้อนร้อนแบบร้อนเหมือนโกรธกันเนาะ แสงแดดอะไรคือโอ๊ยเขามาขนาดนี้เราก็ต้องสู้ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปกป้องดูแลผิวของเรานะคะ จากแสงแดดต่างๆ ซึ่งมันแสงแดดเนี่ยมันจะทำให้เราทั้งเกิดริ้วรอยทั้งความแห้งกร้านทุกอย่างเลยมันจะตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้นะคะแอฟว่ารีบตุนไว้เลยค่ะ เพื่อปกป้องผิวของเรานะคะ แล้วก็ถ้าใครใช้แล้วชอบก็อยากให้บอกต่อเพราะแอฟเห็นแล้วว่าของอาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยแอฟแอฟเห็นการเดินทางของ
บอกต่อค่ะ
Swiss Lab มาตลอดคือ คือแอฟว่าอีกหนึ่งส่วนที่ประสบความสำเร็จคือทุกคนที่ใช้แล้วชอบแล้วได้ผลดีแล้วเขา happy มากๆเขาถึงได้บอกต่อกันนะคะแอฟก็หวังว่าทุกคนจะช่วยกันใช้นะคะ แล้วก็ประทับใจแล้วก็บอกต่อกันด้วยนะคะสำหรับ Swiss Lab Body Bright Booster ค่ะ
หลอดแดงแม่แอฟ
ครีมแม่แอฟ
หลอดหลอดแดงแม่
หลอดแดงแม่
หลอด
แอฟ
แอฟค่
แดงแม่แอฟ
หลอดแด
ะ
หลอดแดงแม่แอฟ
งแม่แอฟนะคะ